ติดศอกกอกรอกบอกมหากู สาธุโน ภันเต นะโม พุทธายะ กะโผโมมัดพุรัตทารึงยะกึงเอาไว้ กึงจิตกึงใจ กึงกายี กึงกาโย กึงกายา กึงกาเย ด้วยนะโมพุทธายะ กะโผโมมัดพุทรัตทารึงยะกึงคะเร จ่ายแสงให้กูปลุกมนต์และปลุกยา กูจะปลุกคาถาและเลขยันต์ ปลุกกะลายละวันนั้น ปลุกพระจันทร์และกลางคืน ปลุกบ้านเรือนและป่าช้า ปลุกลูกสะบ้าและเขาควาย ปลุกลูกอีตาแลให้เป็น ปลุกตั้งเอ็นและกระดูกให้โดนมนต์กูนี้ โอม ปลุกปลุกลุกลุกสวาหายะ เอหิ ลุกลุกเร็วลา อย่าช้าอย่าช้า มาสมสู่มาอยู่ละกัน ชิวหายันตัง จิตติจิตตัง ปิยังจุติ อันธาการเรนะโอนะทา เอหิ ภควา ภิกขุนี เอหิ มาเรโส มามา อาคัจเฉยะ อาคัจฉาหิ จุติจิตตัง ปิยังจุติ เจตระภูวิญญาณะ เจตระภูวิญญาโน มานีมามะ อย่าช้าอย่าช้า มึงมาละกัน อาคัจเฉยะ อาคัจฉาหิ ครูกูดี ครูกูเด่น ครูกูดัง ครูกูขลัง ครูกูว่าอะไรให้เป็นตามนั้น